สวัสดีค่ะ ผู้ชมที่รักของช่องมักหมอลำนิวส์ทุกท่าน วันนี้เรามีข่าวแรง และเป็นประเด็นที่กำลังถูกพูดถึงอย่างหนักในโลกโซเชียล เมื่อแฟนคลับหลายคนตั้งคำถามขึ้นว่า ถ้าน้องต้นข้าวสุปรียา เปลี่ยนแนวเพลงจากลูกทุ่งหมอลำที่เธอเป็นซิกเนเจอร์อยู่มาเป็นแนวเพลงใหม่ ตัวอย่างเช่น เพลงสากล เพลงป๊อป หรือฟิวชั่นเพลงลูกทุ่งที่ผสมสไตล์อื่น ๆ เสียงตอบรับจะยังคงอบอุ่นและหนาแน่นเหมือนทุกวันนี้ไหม หรือว่าการเปลี่ยนแปลงนี้อาจทำให้แฟนคลับบางส่วนรู้สึกไม่เข้ากัน ในคลิปนี้แอดมินสาวไอจะพาทุกท่านไปร่วมวิเคราะห์ทุกมุม จากคอมเมนต์แฟนคลับ เสียงวิพากษ์ เสียงชม และข้อมูลล่าสุด ที่สามารถชี้ให้เห็นว่าเธอมีโอกาสและความเสี่ยงอะไรบ้าง ถ้าจะเดินในเส้นทางใหม่ มาร่วมกันดูค่ะว่าอนาคตของเธอจะเดินต่อไปอย่างไร เมื่อเสียงแฟนคลับตั้งคำถามนี้แล้ว มีคอมเมนต์มากมายในกลุ่มแฟนคลับและช่อง YouTube ของน้องต้นข้าวที่กำลังถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง บางคอมเมนต์บอกว่า ถ้ารักน้องต้นข้าวจริงๆ พ่อพ่อแม่แม่ FC ควรเข้าไปรับชมคอนเสิร์ตของน้อง ผ่านช่องทางที่ถูกต้อง เพราะพวกเขาเชื่อว่าการซื้อตั๋วเข้าชมอย่างเป็นทางการคือการสนับสนุนที่ดีที่สุด ช่วยให้น้องต้นข้าวและทีมงานมีรายได้ตรงจากแฟนเพลง เป็นกำลังใจให้เธอสร้างผลงานใหม่ๆ ออกมาให้แฟนคลับได้ติดตามกันต่อไป ขณะเดียวกันยังมีอีกหลายเสียงในโซเชียลที่แสดงออกอย่างชัดเจนว่า อยากให้น้องต้นข้าวยังคงเอกลักษณ์เพลงลูกทุ่งหมอลำไว้เหมือนเดิม เพราะพวกเขากลัวว่า ถ้าหากน้องเปลี่ยนแนวเพลงไปเป็นแนวอื่นมากเกินไป อาจทำให้เสน่ห์ความเป็นลูกทุ่งหมอลำที่แฟนคลับหลงรักตั้งแต่เริ่มแรกจางหายไป พวกเขาย้ำว่านี่คือจุดเด่นที่ทำให้แฟนเพลงรู้สึกผูกพันกับน้องต้นข้าวมาตลอด อย่างไรก็ตามก็ยังมีอีกหลายคอมเมนต์ที่พูดถึงมุมบวกของการทดลองแนวเพลงใหม่ๆ โดยยกตัวอย่างว่า หลายเพลงต้นฉบับที่เคยเป็นเพลงจังหวะช้า เมื่อนำมาเรียบเรียงใหม่ให้เป็นจังหวะเร็ว กลับกลายเป็นเวอร์ชั่นที่สนุกและทันสมัยขึ้น ซึ่งแฟนคลับหลายคนก็ให้เสียงชื่นชมว่า น้องต้นข้าวทำได้ดีมากทำให้เพลงฟังสนุกขึ้น มีพลังมากขึ้น และสามารถเข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้กว้างกว่าเดิมด้วยซ้ำ ในมุมของโอกาสสำหรับน้องต้นข้าวถ้าเธอตัดสินใจตรองร้องเพลงในแนวเพลงใหม่ๆ โอกาสแรกที่จะเกิดขึ้นก็คือการเข้าถึงแฟนเพลงกลุ่มใหม่ เพราะในโลกของวงการเพลงนั้น มีผู้ฟังหลากหลายแนว ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพลงสากล เพลงป๊อป เพลงลูกกรุง หรือแม้แต่เพลงฟิวชั่นที่ผสมผสานดนตรีหลายวัฒนธรรมเข้าด้วยกัน การที่น้องต้นข้าวกล้าลองสิ่งใหม่ๆ จะช่วยเปิดประตูให้เธอได้เชื่อมต่อกับแฟนเพลงกลุ่มอื่นๆ ที่อาจยังไม่เคยติดตามผลงานของเธอมาก่อน นอกจากนี้การทดลองแนวเพลงใหม่ยังช่วยให้ผู้คนได้เห็นว่า น้องต้นข้าวเป็นศิลปินที่มีความหลากหลายและยืดหยุ่นทางดนตรี ไม่ได้ยึดติดอยู่กับแนวเดิมเพียงอย่างเดียว ภาพลักษณ์ของเธอจะดูน่าสนใจมากขึ้น เพราะแฟนเพลงจะเห็นว่าเธอมีความกล้าในการปรับตัว และพัฒนาฝีมืออย่างต่อเนื่อง การสร้างความประหลาดใจให้คนฟังด้วยผลงานที่หลากหลาย ยังช่วยทำให้เธอไม่ถูกมองว่าเป็นศิลปินที่ซ้ำซากจำเจอีกด้วย และสุดท้าย การที่น้องต้นข้าวมีความสามารถหลายด้าน และกล้าทดลองแนวเพลงใหม่นั้น ยังจะเปิดประตูไปสู่โอกาสในการร่วมงานกับค่ายเพลงใหญ่ โปรดิวเซอร์ชั้นนำ หรือแม้แต่ศิลปินต่างประเทศ ซึ่งมักจะมองหาศิลปินที่พร้อมพัฒนาตนเอง และปรับตัวเข้ากับตลาดเพลงที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การร่วมมือเหล่านี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของผลงานคุณภาพระดับสูง หรือแม้กระทั่งทำให้เธอมีโอกาสก้าวไปสู่เวทีระดับนานาชาติได้เลยทีเดียวค่ะ แม้จะมีหลายเสียงที่สนับสนุนให้น้องต้นข้าวทดลองแนวเพลงใหม่ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าแฟนคลับบางส่วนยังคงมีความกังวล เพราะสิ่งที่ทำให้น้องต้นข้าวโดดเด่นและครองใจแฟนเพลงมาจนถึงวันนี้ คือเอกลักษณ์ของเพลงลูกทุ่งหมอลำที่เธอถ่ายทอดออกมาได้อย่างลึกซึ้งและจริงใจ มากมายก็กลัวว่าถ้าเธอเปลี่ยนแนวเพลงมากเกินไป อาจทำให้เสน่ห์และจุดแข็งตรงนี้ ค่อยๆ จางหายไป จนไม่เหลือเอกลักษณ์ที่ทำให้แฟนเพลงรักเธอตั้งแต่เริ่มแรกอีกเลย อีกหนึ่งความกังวลที่ถูกพูดถึงบ่อยคือ ถ้าเปลี่ยนแนวเพลงแล้วเสียงตอบรับอาจไม่เหมือนเดิม เพราะแฟนคลับบางส่วนอาจชอบความเป็นลูกทุ่งหมอลำแบบดั้งเดิมอยู่แล้ว และอาจไม่ตามไปฟังเพลงแนวใหม่ ถ้ามันต่างออกไปจากสิ่งที่เคยผูกพันมากเกินไป ความเปลี่ยนแปลงที่เร็วหรือชัดเจนเกินไปอาจทำให้แฟนคลับบางคนรู้สึกไม่อินเหมือนเดิม นอกจากนี้ยังมีความท้าทายทางการตลาดที่ไม่สามารถมองข้ามได้เลย ถ้าน้องต้นข้าวจะเปลี่ยนแนวเพลง อาจจะต้องใช้ต้นทุนสูงขึ้นทั้งในแง่ของการโปรโมท การสร้างภาพลักษณ์ใหม่ ที่แฟนคลับต้องค่อยๆทำความคุ้นเคย การเลือกเพลงที่ต้องเหมาะกับตลาดใหม่ รวมถึงสื่อประชาสัมพันธ์และแพลตฟอร์มที่ใช้ก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนตามไปด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องอาศัยการวางแผนอย่างรอบคอบ ไม่เช่นนั้นอาจทำให้ต้นทุนสูง แต่ไม่คุ้มค่ากับผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ ในช่วงที่ผ่านมามีคลิปและโพสต์หลายชิ้นที่แฟนคลับแชร์กันอย่างกว้างขวาง แสดงให้เห็นว่าน้องต้นข้าวเคยทดลองปรับจังหวะเพลงที่เคยร้องในแบบช้า ให้เป็นจังหวะที่เร็วขึ้น สนุกขึ้นและทันสมัยขึ้น ซึ่งผลตอบรับก็ดีเกินคาดเพราะแฟนคลับจำนวนไม่น้อยเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมว่าทำได้ดีมาก การปรับจังหวะเพลงในครั้งนั้นไม่เพียงแต่ทำให้เพลงเดิมไม่น่าเบื่อ แต่ยังช่วยเพิ่มพลังและความสดใหม่ให้กับการแสดงอีกด้วย นอกจากนี้ผลงานรวมเพลงดังๆของน้องต้นข้าวที่ถูกอัปโหลดลงบนแพลตฟอร์มออนไลน์ ก็มียอดผู้ฟังสูงมาก บางเพลงกลายเป็นเพลงที่แฟนคลับเปิดฟังซ้ำแล้วซ้ำอีก บางเพลงถูกแชร์ต่อจนกลายเป็นกระแสในโลกโซเชียล แสดงให้เห็นว่าน้องต้นข้าวยังคงมีฐานแฟนเพลงที่เหนียวแน่น และคอยติดตามผลงานของเธออยู่ตลอดเวลา อย่างไรก็ตามจนถึงตอนนี้ ยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการจากน้องต้นข้าวหรือทีมงาน ว่าเธอจะเปลี่ยนแนวเพลงหลักไปเลยหรือไม่ ประเด็นนี้จึงเป็นเพียงคำถามและเสียงวิจารณ์ที่เกิดจากการคาดเดา และความสงสัยของแฟนคลับเป็นส่วนใหญ่ มากกว่าจะเป็นแผนงานที่ถูกยืนยันจากศิลปินและทีมงานเองค่ะ ถ้าการเปลี่ยนแนวเพลงของน้องต้นข้าวถูกวางแผนและทำออกมาได้ดี โดยยังคงรักษาโทนเสียงคุณภาพ และไม่ทิ้งเอกลักษณ์ความเป็นลูกทุ่งหมอลำที่แฟนเพลงรักมาโดยตลอด มันอาจทำให้เธอกลายเป็นศิลปินแบบ crossover หรือศิลปินที่สามารถเชื่อมต่อแฟนเพลงจากหลายแนวเข้าด้วยกันได้ คนที่ชอบฟังเพลงป๊อป เพลงลูกทุ่ง หรือแม้แต่เพลงสากล อาจพร้อมเปิดใจฟังผลงานของเธอมากขึ้น นอกจากนี้การเปลี่ยนแนวเพลงยังเปิดโอกาสให้เธอได้ร่วมงานกับศิลปินหลากหลายแนวเพลง หรือแม้แต่ทำเพลง featuring ในสไตล์ใหม่ๆ ที่ผสมผสานเสียงร้องลูกทุ่งหมอลำกับดนตรีสมัยใหม่ ซึ่งอาจสร้างกระแสที่น่าตื่นเต้น และทำให้ชื่อของน้องต้นข้าวถูกพูดถึงในวงการเพลงกว้างขวางขึ้นด้วยค่ะ ถ้าน้องต้นข้าวคิดจะทดลองแนวเพลงใหม่ๆ วิธีการที่ปลอดภัยและน่าสนใจที่สุดคือ การสำรวจและทดลอง เริ่มต้นจากการปล่อยแนวเพลงใหม่ในรูปแบบซิงเกิลเบาๆ เพียงไม่กี่เพลงก่อน เพื่อทดสอบเสียงตอบรับจากแฟนคลับและผู้ฟังทั่วไป วิธีนี้จะช่วยให้ทีมงานเห็นทิศทางชัดเจนขึ้นว่า แฟนคลับชอบหรือไม่ และจะปรับปรุงในจุดไหนได้บ้างค่ะ ในขณะเดียวกัน น้องต้นข้าวควรรักษาเอกลักษณ์ที่ทำให้เธอโดดเด่นมาตั้งแต่แรกจริง ๆ เพราะสิ่งที่แฟนคลับรักไม่ใช่แค่เสียงร้อง แต่คือความเป็นลูกทุ่งหมอลำที่ฝังอยู่ในตัวตนของเธอ การเพิ่มแนวใหม่ๆ ต้องทำอย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้แฟนคลับรู้สึกว่าเธอกำลังทิ้งรากเหง้าของตัวเองไปด้วย และสุดท้าย การติดต่อกับแฟนคลับอย่างต่อเนื่องถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก การรับฟังความคิดเห็น พูดคุยอย่างเปิดใจ หรือแม้แต่การแชร์เบื้องหลังการทำงานเล็กๆ น้อยๆ จะช่วยให้แฟนคลับเข้าใจเจตนาของเธอมากขึ้น และยังทำให้พวกเขารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางครั้งใหม่นี้ด้วยค่ะ ถ้าจะถามว่าเสียงตอบรับจะเป็นอย่างไรถ้าน้องต้นข้าวเปลี่ยนแนวเพลง คำตอบคือ มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ความตั้งใจในการปรับแนวเพลง การรักษาเอกลักษณ์ การสื่อสารกับแฟนคลับ และการวางแผนงานให้ชัดเจน แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนมากคือ น้องต้นข้าวมีแฟนคลับที่รักและพร้อมจะ support เธอ เสียงวิจารณ์มีอยู่ แต่ถ้ามีผลงานที่ดี มีคุณภาพ และเธอยังเป็นตัวของตัวเอง เธอมีโอกาสเดินไปได้ไกลกว่าเดิมแน่นอนค่ะ แอดมินไอและทีมงานมักหมอลำนิวส์ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องต้นข้าวสุปรียาในทุกทางเลือก และหวังว่าแฟนคลับทุกคนจะได้เห็นเธอท้าทายตัวเอง สร้างผลงานที่หลากหลาย และก้าวสู่จุดที่ยิ่งใหญ่กว่านี้อีกค่ะ ขอบคุณที่ติดตามข่าววันนี้ แล้วพบกันใหม่กับข่าวแรงที่เชื่อมโยงหัวใจทุกคน สวัสดีค่ะ